English with Teacher ตำลึง
Hello everyone. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ practice practice ก็คือแบบฝึกหัด หยิบเล่ม workbook มาเลยค่ะ หยิบเล่ม workbook มาเลยค่ะ Open on page twenty-one. Open on page twenty-one. ก็เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทีนี้ก็ดูที่หัวข้อ number ten number ten สิบ นะคะ ดูหัวข้อข้อที่ สิบ เขาบอกไว้ว่า listen and circle. Listen ฟัง and และ circle วงกลม ที่เขาบอกให้ listen and circle แปลว่าให้เราฟังและวงกลมข้อที่ถูกต้องนะ Number one ข้อที่หนึ่ง I have seven pencils. I have seven pencils. I have seven pencils. ได้ยินชัดไหมคะ เขาบอกว่าเขามีเนี่ย ฉันมี ดินสอเท่าไหร่นะ pencils pencils ก็คือดินสอ เขาบอกว่าฉันมีดินสอเท่าไหร่นะ teacher ตำลึงไม่ช่วยหรอกนะ ได้ยินแล้วก็ circle วงกลมเลยจ้า Number two ข้อที่สอง I have five books. I have five books. I have five books. เมื่อได้ยินแล้ว ฉันมีหนังสือกี่เล่มนะ เมื่อได้ยินแล้ว circle วงกลมข้อที่ถูกต้องเลยจ้า Number three ข้อที่สาม I have a desk. I have a desk. I have a desk. ข้อนี้เหมือน teacher ตำลึงจะเคยบอกแล้วนะ ว่า a หรือ an มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ teacher ตำลึงเคยสอนแล้ว ตั้งใจเรียนหรือเปล่านะ ข้อไหนถูกต้อง Circle วงกลมเลยจ้า Number four ข้อที่สี่ I have two chairs. I have two chairs. I have two chairs. ฉันมีอะไรนะ ฉันมีเก้าอี้ใช่ไหม Chairs chair แปลว่าเก้าอี้ใช่ไหม ฉันมีเก้าอี้เท่าไหร่เหรอ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ Circle วงกลมเลยจ้า Number five ข้อที่ห้า I have three tables. I have three tables. I have three tables. ข้อนี้ที่ชาตำลึงไม่ช่วยนะง่ายมากเลย ไม่ช่วยหรอก ง่ายมากๆ ทีนี้ก็ circle วงกลมข้อที่ถูกต้องเลยจ้า Answer answer เฉลยคำตอบเลยนะคะ I have seven pencils. แปลว่า ฉันมีดินสออยู่เจ็ดแท่ง Number two. I have five books.
แปลว่า ฉันมีหนังสืออยู่ห้าเล่ม Three. I have a desk. แปลว่า ฉันมีโต๊ะหนึ่งตัว a มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ Number four. I have two chairs. แปลว่า ฉันมีเก้าอี้อยู่สองตัว Five. I have three tables. แปลว่า ฉันมีโต๊ะอยู่สามตัว สำหรับวันนี้ Thank you everyone. ขอบคุณทุกคนนะคะ See you again next time. เจอกันใหม่โอกาสหน้า Goodbye Goodbye ลาก่อนนะคะ อย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ตั้งใจเรียนด้วยนะ และอย่าลืมนำการบ้านส่งลงมาที่ School Bright ด้วยนะคะ Goodbye.